เซอร์ไพรส์ค่ะพ่อ แม่เพิ่งเสียไปไม่ถึงเดือน พ่อก็ทำแบบนี้เหรอคะ
กัญญา กัญญาเดี๋ยวก่อนสิลูก
เรื่องของลูกสาวคุณเดี๋ยวเปิ้ลจัดการให้ค่ะ เปิ้ลว่าวันนี้เรามาต่อให้เสร็จ ดีกว่าไหมคะ
ดีจ้ะ
นี่เธอ กล้าทำแบบนี้ได้ยังไงอะ
เรื่องไหนเหรอ เรื่องที่ฉัน มีอะไรกับพ่อเธอ หรือว่าเรื่องที่ฉันตบหน้าเธอเมื่อกี้
ฉันหมายถึง เรื่องที่เธอกล้าหักหลังแม่ของฉันต่างหากล่ะ
เธอมันก็แค่เด็ก เธอจะไปรู้เรื่องอะไร จริงๆแล้ว คนที่พ่อของเธอแคร์ ก็คือฉัน ส่วนแม่ของเธอ เขาก็แค่สงสารแค่นั้นเองอะ
หรอ แต่ฉันว่าไม่นะ เพราะว่าเธอ มันก็แค่กาแฟข้างทาง ที่พ่อฉันไว้ดื่มแก้ง่วงก็เท่านั้นแหละ เพราะคนที่พ่อฉันรัก ก็คือแม่ของฉันต่างหาก
แล้วไงอะ ตอนนี้ พ่อของเธอก็เป็นของฉันละ อีกอย่างเขายังไว้ใจให้ฉันนั่งบริหารบริษัท แทนแม่ของเธอ ที่ไปแล้วด้วย
เธอไม่มีทาง มาแทนแม่ของฉันได้หรอก
จ้ะ เอ้า จะรีบไปไหนอะ วันนี้วันเกิดพ่อของเธอนะ ไม่อยู่เป่าเค้กด้วยกันก่อนเหรอ
ไม่จำเป็น วันนี้มันก็แค่วันธรรมดาวันหนึ่ง ถ้าเธอว่างมาก ก็เชิญ ฉันไม่เข้าใจเลยจริงๆอะทำไมพ่อถึงกล้าเอาผู้หญิงคนนั้นมาแทนที่แม่ของฉันด้วยอะ
ไอ้การ ฉันเข้าใจนะเว้ยว่าตอนเนี้ยแกรู้สึกยังไง ถ้าฉันมีพ่อแบบแกนะ ฉันก็ต้องห่วงพ่อเป็นธรรมดา
เมื่อกี้ แกพูดว่าแกห่วงพ่อฉันเหรอ
อืมก็ใช่อะดิ ก็พ่อแกนะทั้งเป็นคนอบอุ่นแถมยังรักแกมากขนาดเนี้ย เป็นใครก็ต้องห่วงเป็นธรรมดาป่ะ
ว่าแต่ แกมีแฟนยังอะ
ยังเลยแก ทำไม แกถามทำไมหรอ เฮ้ย เฮ้ย หรือว่า แกแอบชอบฉันอะ เฮ้ยฉันชอบผู้ชายนะเว้ยฉันไม่ได้ชอบผู้หญิงเฮ้ยแกนี่
อ๋อเดี๋ยวก่อนค่ะใจเย็นๆก่อน
อะไรของแก
ที่ฉันถามอะฉันไม่ได้จะจีบแกแต่ว่าฉันจะจีบให้พ่อฉันต่างหากล่ะ
เฮ้ยแก บ้า เฮ้ย แกจะบ้าเหรอฮะนี่แกเมื่อกี้ฉันแค่พูดเล่นนะเว้ย แกลองคิดดูนะฉันกับพ่อของแก อายุห่างกันไม่รู้ตั้งกี่รอบแกจะบ้าเหรอ
เออเออฉันก็แค่ล้อเล่นน่ะใครจะบ้าให้เพื่อนสนิทตัวเองมาเป็นแม่เรา
เฮ้ยแกนี่ไม่หายใจคว่ำหมดเลยแกเกินไปอ่ะ สุขสันต์วันเกิดนะคะ
คุณเป็นอะไรเหรอคะ
เออ ไม่มีอะไรหรอก นี่เป็นของขวัญวันเกิดปีนี้ของผมเหรอ
สุขสันต์วันเกิดนะคะ
แกค่อย
เมาหัว
เฮ้ยก็แกดิหมดแก้วหมดแก้วตลอดเลยเนี่ยโอ้ย ค่อยๆค่อยๆเอ้ยระวังระวังระวังตรงนี้ โอ้ยโอ้ย โอ้ย เฮ้ยกัน เพื่อนนะเพื่อนแค่นี้ถึงกับคอพับเลยเนี่ย กัน กัน แกไอ้กัน
เซอร์ไพรส์ค่ะพ่อ
กัญญา
วันเกิดปีนี้เซอร์ไพรส์กว่าปีที่แล้วอีกนะคะ พ่อว่าไหม
พูดเบาหน่อยได้ไหม
ได้ค่ะ พ่อกับฟองมายืนทำอะไรกันอยู่ตรงนี้คะ
พ่อไม่ได้ทำอะไรสักหน่อย พ่อขอตัวไปนอนก่อนนะ
เสียงดังอะไรกันเหรอคะ
เปล่าหรอกจ้ะ เด็กๆเขาแค่คุยกัน พี่ว่า เราไปนอนต่อกันดีกว่า
คงเป็นแกสินะ ที่เป็นคนทิ้งริบบิ้นไว้อะ แกคงชอบมากสินะ ที่มาแอบกินขโมยกินแบบเนี้ย
แล้วแกล่ะ ชอบไหม
หืม อีเด็กเมื่อวันซืน ฉันรู้มาสักพักหนึ่งแล้วแหละ ว่าแก แอบคบกับพ่อของกัญญาเขา แต่ไม่นึกเลยว่าจะทำได้ถึงขนาดนี้ หน้าไม่อาย
ถ้าฉันหน้าไม่อาย แล้วเธอล่ะไม่น่าได้ยิ่งกว่าปูนซีเมนต์อีกเหรอ
หืม
หยุดนะ
ปล่อยฉันดิ
หยุด
ปล่อยฉันนะ
หยุดนะ โอ๊ย ตามสบายเลย พ่อเห็นไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ เพราะความไม่รู้จักพอของพ่อเลยทำให้เกิดเรื่องพวกนี้ขึ้นอ่ะ ถ้าพ่อยังเห็นหนูเป็นลูกอยู่อ่ะ พ่อช่วยพาผู้หญิงสองคนนี้ออกไปจากบ้านเราด้วยเถอะค่ะ
กัญญาแต่ฉันเป็นเพื่อนแกนะ
แต่ฉันก็เป็นคนดูแลแม่เธอมานะ
ไป
เธอ